หนึ่งในคุณสมบัติที่น่าทึ่งที่สุดของแสงคือมันมีสี เพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ของสี เราควรมองว่าแสงเป็นคลื่นอย่างหนึ่ง แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น ลองมาดูเรื่องคลื่นกัน ลองนึกภาพคุณนั่งอยู่ในเรือในมหาสมุทรและมองจุกก๊อกลอยขึ้นลง สิ่งแรกที่คุณสังเกตคือการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ จุกก๊อกเคลื่อนที่ตามเส้นทางเดิมซ้ำไปมาขึ้นลง ขึ้นลง การเคลื่อนที่ซ้ำๆแบบนี้เป็นลักษณะของคลื่น และคุณก็สังเกตเห็นบางอย่าง ด้วยนาฬิกาจับเวลาคุณวัดเวลาที่จุกก๊อกใช้เคลื่อนที่จากจุดสูงสุดไปยังจุดที่ต่ำสุดก่อนจะกลับขึ้นมาอีกครั้ง สมมุติว่าใช้เวลา 2 วินาที ศัพท์ทางฟิสิกส์ก็คือคุณวัดคาบของคลื่นที่จุกก๊อกลอยขึ้นลง นั่นคือระยะเวลาที่คลื่นใช้ในการเคลื่อนที่หนึ่งรอบ เราแสดงข้อมูลเดียวกันนี้ได้อีกแบบโดยการคำนวณความถี่ของคลื่น ตามชื่อความถี่บอกคุณว่าคลื่นมาถี่เท่าไหร่ นั่นคือใน1วินาทีมีคลื่นกี่ลูก ถ้าคุณรู้ว่าคลื่น1ลูกใช้เวลาเท่าไหร่ ก็หาได้ง่ายว่าจะมีคลื่นกี่ลูกใน1วินาที ในกรณีนี้เมื่อแต่ละคลื่นใช้เวลา2วินาที ความถี่ก็คือ 0.5 คลื่นต่อวินาที พอแล้วกับจุกก๊อกที่ลอยขึ้นขึ้นลงลง แล้วแสงกับสีล่ะ ถ้าแสงเป็นคลื่นมันก็ต้องมีความถี่ใช่ไหม ใช่แล้ว และเรามีชื่อเรียกช่วงความถี่ของแสงที่ตาของเราสามารถมองเห็นได้ เราเรียกว่าสี ใช่แล้ว สีเป็นการจัดว่าคลื่นแสงมีความถี่เท่าไหร่ ถ้าตาของเราเร็วพอ เราจะสามารถมองเห็นคลื่นเคลื่อนที่ได้โดยตรง อย่างที่เรามองเห็นจุกก๊อกในมหาสมุทร แต่ความถี่ของแสงที่เราเห็นนั้นสูงมาก แสงเคลื่อนที่ขึ้นลงประมาณ 400 ล้านล้านครั้งต่อวินาที ทำให้เราไม่สามารถเห็นแสงเป็นคลื่น แต่เราบอกความถี่ได้จากสีของมัน แสงความถี่ต่ำที่สุดที่เราเห็นได้มีสีแดง และความถี่มากที่สุดมีสีม่วง ระหว่างนั้นความถี่อื่นๆทำให้เกิดแถบสีที่เรียกว่าสเปกตรัมที่มองเห็นได้ แล้วถ้าคุณมีดินสอสีเหลืองอยู่บนโต๊ะล่ะ ดวงอาทิตย์ส่งแสงทุกสี ฉะนั้นแสงที่มีทุกสีจึงตกกระทบกับดินสอ ดินสอดูเป็นสีเหลืองเพราะมันสะท้อนแสงสีเหลืองมากกว่าสีอื่นๆ แล้วแสงสีน้ำเงิน ม่วงและแดงล่ะ พวกมันถูกดูดซับ และพลังงานที่นำมาด้วยถูกเปลี่ยนเป็นความร้อน สำหรับวัตถุที่มีสีอื่นๆก็คล้ายๆกัน ของสีฟ้าสะท้อนแสงสีฟ้า ของสีแดงสะท้อนแสงสีแดง วัตถุสีขาวสะท้อนแสงทุกสี วัตถุสีดำกลับตรงกันข้ามและดูดซับความถี่ทั้งหมด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณรู้สึกไม่สบายตัวเมื่อใส่เสื้อเมทัลลิก้าสีดำตัวโปรดในวันอากาศร้อน